ไป ต่อ อุ้ยถุงยังชีพอยู่ข้างบนว่ะ โอเค ตรงนี้มีถุงยังชีพ เอ้ย อีเรน่า โอ้โห มึงนี่ โห เยอะ โอ้โห ตั้ง4ตัวเนี่ย ชิบหายละ เดี๋ยวขอฮิวกัน สคราช อันนี้เห็บ ดูไงก็เห็บ เห็บชัดๆ บักเห็บ โอเค ตาย โอ้ ลูกชิ้น โอเค ติดเบิร์นไปซะหนู เยี่ยม ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เดี๋ยวเมืองต่อไปมันจะมีให้ผมสู้ใช่ไหม แล้วก็จะมีคนที่มันโคตรเก่งอ่ะ คือแบบแม่งโคตรเก่งอ่ะ นะครับ คือผมก็รู้สึกว่าทึ่งกับตัวเองเหมือนกันนะ ที่เมื่อก่อนเนี่ยกูทำ quest ต่างๆในเกมนี้ได้โดยที่กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอ่ะ ทำไมกูเก่งจังวะ อุ้ย โอ้โห ชิบหาย กูลืมดูเลือดตัวเอง นะ ทุกคนเคยเป็นไหมครับ แบบว่าเกมสมัยก่อนที่เราเล่นกันแล้วแบบ แล้วพอกลับมาเล่นในสมัยเนี้ย กูเล่นได้ไงวะ เมื่อก่อนกูเล่นได้ไงวะ <laughs> นะครับ งงเหมือนกันเนาะ งงมากนะฮะ โอเค สวยเลเวล10นะครับ แต่ถ้าช็อค โอ้ ธาตุสายฟ้า ธาตุสายฟ้ามานะครับ ทำไมลูกชิ้นมันดาวเยอะจัง เป็นแค่ลูกชิ้นแท้ๆใส่เนื้ออะไรไว้ ใส่เนื้อวากิวเหรอ ฮะ ลูกชิ้นเนื้อวากิว ใส่แผ่นทองด้วย ระดับ5ดาวเชียว เดี๋ยวหน้าไปฝึกใหม่ซะ นะ เอิร์ธเจมม่า เจหนูนาอีกแล้ว ซัดกับหนูนาหน่อย บาย หนูนา หนูดำ ชวิงเลเวล5นะครับ ธาตุน้ำไป ครึ่งหลอดเป็นไง เกือบแล้วมั้ง เรื่องมันมีเท่าไหร่ 10 กว่า 10 พอดีเลยนี่หว่า โอเค ตรงนี้มีอะไร เฮ้ย ผู้หญิง หญิงชาวสวน เฮ้ย อันนี้ อันนี้คืออะไรดิ กีวีเหรอ กีวีมีหัว คินเดอร์บุยโน่กู โอ้ย ไม่หล่นเนาะ โหโอ้โหเวลโคตรเยอะเลยว่ะ เฮ้ยทำไมเวลขึ้นเยอะจังอ่ะ146แค่2ตัว เอ้ยแค่ตัวเดียว หรือ2วะ ไม่รู้จำไม่ได้ แค่นี้กูก็ลืมเลยเหรอ โอเค ทินเดอร์ไป ธาตุไฟนี่ใช้รัวๆเนาะใน map เนี่ยโอ้ ติดที่9อ่ะ เฮ้ยเค เลเวล11เจอธาตุพืชรัวๆนี่ฟาร์มเวลมันมากนะครับ ชื่อมาธานะครับ มาธาเวน เออแม่กูชื่อมาธาอุ้ยทางลับแหม เจอกับหญิงชาวสวน อ้าว เธอเจอไอพื้นที่ลับของฉัน อ่าฮะที่นี่มันมากมายนะ 50 อาเควูด คืออะไร แหมเราก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยนอกจากเสือกอยากจะอ่านนะ โอเค ลูกชิ้น เหมือนเป็นที่ลับของเขานะฮะ เหมือนเขาจะซ่อนอะไรสักอย่างไว้เนาะ เฮ้ย เมื่อกี้กูกดดูอะไรได้ด้วย ไม่รู้ ไม่ทันละ ลูกชิ้น โอเค บอกนะถ้าไม่มี skill heal เนี่ยกูอยู่ไม่ถึงตอนนี้หรอก นะ อันนี้Powerful Kingdom อะฮะ เป็นความลับอะไรสักอย่างนะครับนะ น่าจะเกี่ยวกับ quest ในอนาคตต่อไปเนาะ เฮ้ย ทางไปต่อได้ไหมไม่ได้นะครับ ก็ถ้า มันไม่เชิงเป็นภาษาไทยไง แต่ผมพอจะอ่านออกแล้วก็แปลได้นะครับ แต่ว่าพูดไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ คือมึงเข้าใจไหมว่ากูอ่านแล้วกูเข้าใจอ่ะ เข้าใจกูคนเดียวอ่ะ แต่กูแปลให้คนอื่นฟังไม่ได้อ่ะนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ ทางนี้ก็มีทางขึ้นไปข้างบนปะ เหมือนจะมีนี่ไง เอ้ย ถุงยางชีพ โอเค ถุงยางชีพ ไฟ เฮ้ย ถ้าใช้มันจะเป็นไงวะ อันนี้สงสัยมาก อยู่ตรงไหนอะ เราเจม นี่ไง use ใช้แล้วเป็นไง อ่าฮะ อ๋อ ใช้ไปแล้ว เหมือนจะบวกไอ้เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม คือมันจะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงนี้นะครับ เห็นปะอ๋อ นี่ไงบวกจริงด้วยนะครับ ที่เราจะอัพเป็นธาตุไหนนะครับ ผมก็เลือกธาตุไฟไม่ว่าจะเต็มละ เต็มตัวที่จะวิวัฒนาการแล้วนะครับ เวลแค่11เองเนี่ยนะ เฮ้ย กองทัพลูกชิ้นว่ะ โอเค กองทัพลูกชิ้น จัดการมันเลย วูเลเวล9ว้าว โคตรเยอะ อุ้ย มันใช้ท่าอะไรอ่ะ โอ้ ทำให้การโจมตีไร้ผลเหรอ เอ้า มึงก็เหมือนกัน เอ้า อะไรของมึงเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เจ็บ โอเค ฮิว กูโกงตรงกูมีฮิวนี่แหละมึงเอ้ย เอ้า มึงก็ตีว่าวแล้วกูก็ตีว่าวเนี่ยนะ เออ แกรนเหรอ แกร วิสแลมอีกแล้ว ชอบทุ่มใส่กูจัง โอเค เฮ้ย มีดปล่อยจังล่ะลูกเอ้ย ไม่เป็นไร กูใช้ธาตุน้ำใส่มึงก็ได้ ไร้ผลสุดๆธาตุพืชอะ โอเค แล้วก็สแลม แล้วก็ธาตุไฟ โอ้โห กว่าจะชนะ มันไม่ โอ้โห 263 สุดยอดเลย เลเวล 9 โอ้โห สุดยอด แล้วก็เจอชาวนาชาวสวน โอเค ขอขึ้นมาข้างบนก่อน ดูซิมีอะไรบ้าง ถุงยางชีพ โอเค ได้อะไรเจมม่ามาสักอย่าง อินเดน่าอีกแล้ว ช่างหัวเขาอะ เฮ้ย ถุงยางชีพ โอเค โอ้โห เจอตัวก่อนออกจริง <laughs> สุดยอดเลย เลเวล 2ว่ะ เอามิด ทำไมกูยิ่งโตแล้วความแม่นยำกูหายวะ 7เลยสุดยอด โคตรแรง อีน่านี่ต้องทำอะไรอ่ะ ขอให้โชคดี โอเค ขอบคุณครับ ไม่รู้ว่าทำอะไรแต่อวยพรกูก็ขอบคุณอ่ะ ขอจัดการใน2ตัวนี้แล้วกัน เพราะว่ามันเลเวล 9 ใช่ไหม มันน่าจะให้เวลเยอะนะครับ เลเวล 6 อ่ะนึกว่าเลเวล 9 เลเวลเยอะแค่หัวโจกเนี่ยนะ เฮ้ย แกรกแล้ว มิด โอเค มึงก็ตีมิดเหมือนกัน กูขอฮิวก่อนแล้วกัน โอ้โห 10 โคตรแรง โอเค ถ้าเราชนะตัวนี้เราน่าจะ level up นะครับ ไป สู้ เลเวล 5 โอเค โอ้โห 9 โคตรแรง ทำไมไม่ มึงไม่10ไปเลยวะ โลภมากชิบหายกู ไม่ว่ะ โอเค save ก่อนนะครับ save save โอเค แล้วก็ไปต่อ ชาวสวน แฟรงคลิน เฮ้นี่ แกจะไปไหนน่ะ ลูกชิ้นเลยว่า5ไป กูชนะตัวนี้กู level up แน่ๆ โอ้โห ไอ้เชี่ยสแลม 6 โคตรแรง ไป โอเค หัวหอม เยี่ยมจิตเบิร์นไปซะ เฮ้ย เบอร์2เท่า อู้ แบลลี่ from the burn แบบ การเผา การแบบ คือแผลมึงพุพองจะเป็นหนองอ่ะ อู้ สิงโตเราเลยว่า เปลี่ยนร่าง เอ้า เดี๋ยว อ๋อ เต็มแล้ว แต่เมื่อกี้ผมกดข้ามไป มันเลยไม่วิวัฒนาการเหรอ โอเค ไม่เป็นไรดีละ นะ มันเร็วไป เราเลเวล12 นะ เมื่อกี้ต้องปล่อยให้มันแบบว่าวิวัฒนาการเองนะ ถ้าเราไปกดมันจะเป็นการ cancel เนาะ cancel นะครับ นั่นแหละ นะ เมื่อกี้ผมผิดเอง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันก็น่าจะดีแล้วแหละ เพราะว่าเราเลเวลแค่12ไง ถ้าเราแบบว่าวิวัฒนาการเลยมันจะไม่สนุกนะครับ โอเค ไป มาขี้ปอบ มาขี้เปียก น่าจะรอ level up อีกเลเวลหนึ่งใช่ไหมมันถึงจะเปลี่ยนร่างนะครับ ผมอยากให้มันแบบว่า วิวัฒนาการตอนเลเวล16 17นะ ตอนนั้นน่าจะพอดีแล้วล่ะมั้ง ผมจะ cancel ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเลเวล16 17นะครับ เพราะว่า วิวัฒนาการเร็วไปเนี่ยมันจะไม่สนุกนะครับ เหมือนกับในโปเกมอนแหละนะ ถ้าแบบว่าบางตัวที่มันแบบ ฮิโตคังเงะเงี้ย มันวิวัฒนาการเร็วไปมันก็ไม่สนุก มันต้อง16 17นะประมาณนั้นเนาะ มันถึงจะสนุกเนาะ สำหรับกูนะ ความคิดกูนะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ เก๋หัวหอมตาย drag ชื่อ drag ไม่เอา ไม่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  ไม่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 โอเค อย่าพึ่ง ทางลับปะเนี่ย ไม่ใช่ ต่อจากทางนี้ โอเค ยาวลงมา แล้วก็ลงมาข้างล่าง ถุงยางชีพ เฮ้ย โอ้ สเกลล่า เฮ้ย อันนี้ผมตั้งชื่อว่าสเกลล่านะครับ เพราะว่าเป็นน้องสาวไงเนาะ ก็เป็นชื่อเดียวกับ Guardian Tales นะครับ เป็นการรำลึกว่ากูเคยเล่นเกมนั้น อะไรวะ อุ้ยแมวสายฟ้าว่ะ โห เชี่ยละ อุ้ยตีแรงใช่เล่นนะ ทำไปเล่นไป นี่ โหแต่ดาวมึงพลึบขึ้นไปนู่นเลยอะ ทะลุแขนเสื้อ ผลับลงมานี่ เฮ้ย มันกระพริบอะไรวะ เหมือนเกมมันจะ บั๊กนะครับ ติด burn ได้ปะอยากให้มึงติด burn น่ะ นี่ไง โอ้โห เหมือน ตามใจขอ ใจสั่งมาแล้วได้เลยเงี้ย เราจะไม่แพ้ เพราะถ้าแพ้มันเสียเกียรติ แล้วก็ศักดิ์ศรี นั่นแหละ ลาก่อนแมวเหมียน พูดแต่น่ารักอยู่นะ โอ้ 433 เนี่ย ชนะแค่ตัวเดียวอ่ะ Unlock Active Normal if I normal ไม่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 อย่าพึ่งดิ อย่าพึ่ง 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 โอเค อย่าพึ่ง เหมือนการฝืนให้มันโตเลยอะ สู้ปะตะลุง เวนเซ็ก รัมเบอร์นี่เป็นช่างไม้ปะช่างงานฝีมืออะโอเค ได้อ๋อเอาไม้มาแลกครับได้ลิงก์มาใช่ไหม ดูก่อนนะ เรามี oak log ใช่ไหมเราก็เอามาแลกตรงนี้ก็กลายเป็นลิงก์นะครับใช่นะครับเอามาแลกเนาะ คือถุงยางชีพเนี่ยไอตอนเมืองแรกเนี่ยมันจะมีไอ oak log อยู่เนี่ยเต็มเลยนะครับก็ไปเก็บกันได้นะครับ โอเค Planet Village นะครับนะ ก็ area ฮะ จอยโอเคออสโอเคโอเคโอเค มันจะมียิมให้เราสู้นะเป็นสถานที่ที่เราสู้นะครับประมาณนั้นเนาะ ได้ quest มานะครับโอเค นายสามารถ test พลังของไอ้ skill ของนายได้ที่ Planet Area นะครับก็คือเป็นสถานที่ไว้สู้เนาะ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับนะ ก็ฝากกดไลค์และกด sub ให้ด้วยนะครับนะตามความชอบและความ รู้สึกว่ามึงควรกดนะครับให้กับกูนะครับนะประมาณนี้เนาะ เอาว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไปละเจอกันใหม่ในคลิปตอนหน้านะครับผมสำหรับตอนนี้ไปแล้วครับเฮ้ยจิ้งเหลนว่ะ เฮ้ยนกตัวนี้ผมอยากได้ผมจำได้ว่ามันเก่งนะครับ เนาะเจอกันครับ